คนเรารวยไม่ได้ไม่ไม่จำเป็นต้องมีความโลภนะ อย่าเอาความโลภมามามาบดบัง ว่าคนรวยมันต้องโลภมันไม่ใช่ คนที่เราจะรวยมีชีวิตที่ดีขึ้นไม่จำเป็นต้องโลภ คนที่มีความโลภนั่นแหละเมื่อคุณรวยแล้วสักพักคุณจะไม่เหลืออะไร นะครับคุณต้องเข้าใจจุดนี้ด้วยนะ คนที่เอารัดเอาเปรียบคนอื่นนะมันเป็นกรรมนะสุดท้ายแล้วก็ต้องถูกเอารัดเอาเปรียบคืน สุดท้ายคุณ ก็จะกลับมาจนเหมือนเดิม อ่ะเข้าใจไหม มันไม่ใช่ว่าคนรวยมันต้องโลภไม่เกี่ยว คนที่มีความโลภนั่นแหละมันรวยได้แต่มันก็จนได้ แต่ถ้าเราไม่มีความโลภนะถ้าเราไปแบบสมถะ ไปอย่างถูกต้อง ทำมาหากินแบบสุจริต ถ้าคุณรวยคุณจะรวยแบบยั่งยืนด้วยซ้ำ แล้วก็มีศีลมีทานมีศีลมาประกอบด้วยมีปัญญามีภาวนามาประกอบด้วยมันจะ รวยอย่างยั่งยืนตลอดไปไม่เอารัดเอาเปรียบคดโกงผู้ใด นั่นแหละครับเออต้องเข้าใจนะครับว่า ความรวยไม่ได้เกี่ยวกับความโลภ ถ้าเราไปคิดว่าพวกที่มันรวยอยู่มีแต่คนโลภทั้งนั้นน่ะอันนั้นน่ะ คุณเกลียดความรวยอยู่ ในสุดท้ายนะครับสุดท้ายแล้วคนที่เกลียดความรวยก็ไม่มีทางที่จะรวยได้ นะครับแม้แต่เงินทองคุณยังเกลียดนะอ่ะ ทำไมเขาถึงคนที่เขาศึกษาเรื่องศาสตร์ เอ็น แอล พี พวกกฎแรงดึงดูดทำไมเขาถึงบอกรักเงินบอกรักความรวยอยู่เรื่อยๆ นั่นแหละเพราะเขาไม่อยาก ให้เราไปเกลียดเงินถ้าเราเกลียดเงินเกลียดความรวยไปมองว่าคนรวยมันคือความคนโลภนะ ถ้าอย่างนั้นนะครับ จบเลยนะครับจบ <laughs> เป็นไปไม่ได้ที่คุณจะร่ำรวยมันเป็นไปไม่ได้เลย อ่ะ โอเคพี่น้องก็เอาไปพิจารณาดูนะ ขอให้ทุกท่านได้โชคแล้วกันนะครับ ถ้า อ่า ไลฟ์สดครั้งนี้นะครับพอเป็นประโยชน์ได้บ้างก็อย่าลืมเคาะจอเคาะใจกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะนะครับเปิดค่าการมองเห็นนิดนึงนะครับทั้งเพจแล้วก็แอปแดงแอปดำของหมอน้ำทูตสามโลกนะครับชื่อเดียวกันนะครับฝากกดติดตามไว้นะครับอ่าสำหรับพี่น้องท่านใดที่อยากจะมาทำพิธีแก้กรรมทำแท้งกับหมอน้ำก็ ทักมาทาง inbox ทางแอปฟ้าได้เลยนะ อ่าหมอน้ำก็ทางทำพิธีแก้กรรมทำแท้งอยู่ เหมือนเดิมนะครับเราจะส่งดวงวิญญาณเด็กที่ถูกทำแท้งวันละ อาอาทิตย์ละครั้งนะครับ เราทำเป็นประจำแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้วเนาะอ่าใครที่เคยทำแท้งหรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำแท้งหรือลูกหลุดก็ตามแต่ นะครับก็ทักมาทาง inbox ได้เลย นะครับ ก็ส่งน้องไปเกิดนะครับเพื่อจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต นั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงชีวิตนะสำหรับคนที่เคยทำแท้งนะ อาจารย์ก็มาแนะนำได้เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าเราไปเคยทำพิธีกับที่นั่นที่นี่มาส่วนมากก็ถูกเขาหลอกลวง ถูกเขาต้มตุ๋น เจอไปเจอมิจฉาชีพบ้าง หรือไปเจออาจารย์คนนั้นคนนี้มาแล้วทำพิธีกรรมไม่สำเร็จบ้าง บางคนยังพาเราไปทำบุญอยู่เลยนะครับทำบุญให้เด็กเด็กจะโหสิกรรมให้อะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่นะ เด็กก็อยากไปเกิดเขาไม่อยากได้บุญกับเราหรอก เราไปทำผิดหลักผิดครูผิดทาง แล้วเด็กเขาจะโหสิกรรมให้เราได้ยังไงอ่ะ เราต้องเข้าใจจุดนี้ด้วยนะครับ ถ้าเราไม่เข้าใจจุดนี้มันก็ยากที่จะ ยากที่เด็กจะโหสิกรรมให้นะนะครับ อืม <coughs> พิธีกรรมของหมอน้ำนะครับก็จะทำทุกอาทิตย์ละครั้งนะครับ แล้วอาจารย์จะแจ้งอีกทีนึงนะครับ ว่าจะทำพิธีแก้กรรมทำแท้งวันไหนนะครับ ติดตามได้ทั้งแอปฟ้าแอปแดงแอปดำนั่นแหละ ติดตามได้หมดเลยนะ แล้วก็ส่วนพิธีลอยกรรมนะครับ พิธีลอยกรรมนะครับ เป็นการตัดกรรมหนักในอดีตชาติให้เบาบางลงนะครับ ก็พิธีลอยกรรมก็เป็นพิธีกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะ อาจารย์จะไปทำพิธีที่แม่น้ำโขงตรงพระธาตุล่าหนองนะครับ เป็นวังบาดาลขององค์ปู่ศรีสุโธ ท่านอยู่ตรงนั้นนะครับ ท่านมาช่วยลูกหลาน ท่านบอกอาจารย์ว่าให้เองทำพิธีทางโลกให้ปู่ แล้วปู่ที่เหลือปู่จะจัดการให้เองนะครับ อาจารย์อธิบายให้ฟังคร่าวๆนะครับ ว่าพิธีลอยกรรมทำไมทำแล้วชีวิตถึงเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีนะครับอ่าคนคนเรานะที่หากมีเจ้ากรรมนายเวรนะ เราไม่รู้ว่าอดีตชาติเราทำอะไรมาบ้าง เราไปทำร้ายใคร เราไปเคยทุบตีใครจนเขามีความโกรธแค้นอาฆาตพยาบาทกับเรา